ทางทางรายการต้องขอขอบคุณคุณโหน่งและคุณเท่งเป็นอย่างมากที่ได้ให้ความสนใจใส่ใจดูแลน้องๆดีมากดีมาก
มากอ่ะรอบนี้ก็สนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ
เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ใช้ชื่อว่าตามล่า
หา
หาเงินสดสดเดี๋ยวท่านจับคู่แล้วเรียบร้อยก็จะเป็นทีมละสองท่านที่เหลือก็จะเป็นอีกหนึ่งแถวนี้จะเป็นตัวแถมไม่มีแล้วล่ะฮะให้เป็นสี่ทีมไปเลยที่กล่องนี้นี่เราจะมีชื่อ
อ้าวดู
นี่ทางด้านนี้ประมาณหนึ่งร้อยกว่าชื่ออยู่ในนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
หยิบขึ้นมาทีมละหนึ่งชื่อคุณก็ไปหาคนคนนั้นมาเป็นทีมของคุณหากระเป๋าสตางค์เขาที่พามาเอามาที่นี่ตรวจนับเงินทองกันให้เรียบร้อยมีกระดาษแล้วเรียบร้อยเขียนให้เรียบร้อยว่ามีฐานะเงินทองขณะนี้เท่าไหร่
แล้ว
แล้วเก็บปิดเป็นความลับตอนสุดท้ายเมื่อมาถึงทางด้านนี้สี่ทีมแล้วให้โอกาสเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนคนละหนึ่งครั้ง
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนกันเอง
แต่ทุกคนจะรู้ว่าใครมีเงินเท่าไหร่จะรู้กันเอง
รู้อยู่แล้ว
รู้ของตัวเอง
สุดท้ายแล้วใครมีเงินมากที่สุดอยู่กับท่าน
ค่ะ
ชนะเลิศนี่อยู่ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นพร้อมไปจับคู่ก่อนนะครับไปเลยครับไปเลยครับ
ตุ๊กกี้ไปเรียกแท่งให้พี่หน่อย
พี่สีเรียก
อ้าวเอ้ยพี่จะให้น้องไปเรียกเท่งมาให้พี่
จริงๆแล้วเนี่ย
มั่นใจพี่หม่ำได้ไหม
การจับคู่ไม่มีผลเท่าไหร่
ผมว่าผมเชื่อ
ทีละทีมเลยครับมาจับครับถ้าหยิบขึ้นมาเปิดเลยแล้วไปหาคนนั้นมายืนรอ
เดี๋ยวหาว่าหยิบสองใบ
นี่แหละคนนี้แหละ
เอาละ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 
พกเงินวันละหลายหมื่น
ครับ
เขาคือนักดนตรี
ไม่แน่หัวหน้าวงอาจจะพก
พี่ครับนักดนตรีของพี่ลักษณะปากแห้งทุกคนเลย พี่มันบอกว่าเดือนนี้แบบมันโดนหักหมดแล้วอ่ะ
วิทย์เลยวิทย์เลย
อ่าอ้าวงั้นอย่าเพิ่งดูอะไรนะทีที่สองไงครับทีที่สอง
น้องป้าย
อ่ะน้องป้ายมาอย่าเพิ่งเปิดปิดไว้หน่อยปิดไว้หน่อยเอาละ
ว้าวโซเฟียแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วแล้วแล้ววันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้เป็นเพื่อนคุณโซเฟีย
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อนี่เพื่อนแล้วเหรอ
วันนี้โซเฟียมามาดู
อ่าถือถือไม้ถือไม้ด้วย
เดี๋ยวก่อนเขาพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกี้แปรตุ๊กกี้แปร
วันนี้โซเฟียมาดูรายการของตุ๊กกี้
อะไรของเขาวะ
ชิงช้าชิงชิงล้าน
ผมว่าผมฟังฟังภาษาเขมรผมจะเข้าใจมากกว่า
เอาละโอเคเดี๋ยวว่ากันโซเฟียเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเราตอนนี้แหละ
ไม่รู้อันนี้จะมาจะมาให้ฉันขึ้นมาทำอะไรไม่รู้
เอาไปรวมมาเป็นมาเป็นเพื่อนตุ๊กกี้ก่อนมาเป็นเพื่อนตุ๊กกี้ก่อนเอาเป็นป้ายทีมเดียวกัน
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ไม่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ครับแล้ว
ไม่รู้ดูแต่ตุ๊กกี้อย่างเดียว
แล้วมายังไงมายังไง
มาตั้งแต่เที่ยงแล้ว มามาตั้งแต่เที่ยงมาดูดูตุ๊กกี้อัดรายการอัดชิงช่อยชิงละ
พูดรายการเราเสียหายเลยชิงช้อยไปเลย
ชิงร้อยชิงล้าน
ชิงน้อยชิงนั้น
ชิงน้อยชิงล้านอย่างเงี้ย
พอเจ๊ขึ้นมานักดนตรีผมหมองเลย ฐานะมันจะดีกว่าเขาหรือเปล่า
อะไรก็ไม่แน่นอนทีมที่สามใครครับมา
เลือกมาทีเดียวหมองเลย
เอาไปเดียวไปเดียวไปเดียวอย่าเพิ่งเปิดอ่าชัดชัดให้ท่านผู้ชมเห็นด้วย
โอ้โห
โอ้ อะไร
โซเฟียกับโซเฟียฮะ จริงเลยจริงแล้วเหรอ
เอ๊ะทำไม
มายุรา เดี๋ยวผมไปเอากระเป๋าตังค์
เดี๋ยวตามพาไปด้วยพาไปด้วย
พี่ตั๊ก
พาไปด้วยพาไปด้วย
กระเป๋าตังค์เลย
พาไปเลยพาไปเลยพาไปเลย
โซเฟียก็โซเฟีย
เอาไปได้
พี่อายมากเลยน้องน้องพี่ขอเปลี่ยนเป็นเช็คได้ไหม
เดี๋ยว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 
เอาสดเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
คู่อื่นนะยังเฮฮานะคู่ มีตังค์มีตังค์วะเนี่ย
ไอ้น้อง มันบอกขอไปนครได้ไหมมันจะมาเอาตังค์ที่พ่อมัน
ไม่ได้ไม่ได้นับหน้าบัตรนี้
พี่ตั๊กผมเชื่อว่าต้องมี
กล้องตามไปเลย
ต้องมี
เอาสักขีพยานจะไปไหมสักขีพยานจะไปไหม
ไปไปได้เลยได้เลย
สักขีพยานส่งสักขีพยาน
ไม่ไม่ใช่เอาเงินไม่ใช่เอาเงินใส่นะไม่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ห้าม
จะเอามาไม่มาแต่เนี่ยไม่ได้เอามา ไม่ได้ตังค์มาเลยเนี่ย
มาเลยมาเลย
ฝากเวทีไว้ก่อนนะฝากเวทีไว้ก่อนนะทุกคนจะเพิ่งเปิดกระเป๋านะครับ
เดี๋ยวดูกัน
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
ไปเลยไปเลย
มีแต่สมบัตินะ
ยกไปยกไปยกไป
เพิ่มนั้น
ไม่มีเพิ่มไม่ได้เพิ่มไม่เพิ่มเลย
ไปนี่ครับไปก่อนนะ ไปไป
พี่ตั๊ก
ออกมาออกมา
เลย
โอ้ย จบกันเลย
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนอย่าให้ใครเห็นปิดไว้ก่อนนะรู้สิปิดไว้ฮะ
โซเฟียก็โซเฟียฮะ
เอาละให้พี่ตั๊กถือไว้ให้พี่ตั๊กถือไว้
ยังดีพี่ยังมีกระเป๋า ของผมมันไม่มีอะไรเลย ตอนนี้มันเครียดมากมันนั่งคุณคิดเนี่ย
ทำไมไม่เรียกเขายืนอย่างองอาจอ่ะ
มันยืนไม่ไหวแล้ว
ยืนอย่างยิ่งใหญ่ไว้ก่อน
เรื่องของพี่หม่ำเรื่องของพี่หม่ำค่ะ
สุดท้ายพี่หม่ำครับมาจับครับยังไงยังมีอีกหลายคนนะ
พี่หม่ำ
หยิบไปเลย
เอาขึ้นไหมดิยังไม่ต้องจับ เปลี่ยนกันไหม
อะไรก็ไม่ได้
ของกระเป๋าแน่นเลย
นี่สบายใจได้เลย เอาแล้วได้มาแล้วมามาลบลบลบ
เอาแล้ว
เอาแล้วออกมาเป็น
อาจารย์
ว้า
เอาละ ใครเป็นอาจารย์บ้างไปหาเอง
คนไหนอะ
แล้วแต่แล้วแต่คุณหม่ำ เลือกเองเลือกเอง
น้อง
ดู
อาจารย์คนไหนรวยที่สุดอะ
ไป เฮ้ยอย่าเชื่ออย่าเชื่อ ถือมาถือมา
ไอ้วิทย์ วิทย์วิทย์มานี่สิ ดูจากสภาพไม่น่าแตกต่างกันเลย
มีกระเป๋าอาจารย์มีกระเป๋า เอาละตกลงคุณอาจารย์อาจารย์ชื่ออะไรครับอาจารย์อะไรครับ
สมรัก
อาจารย์สมรัก
อันไหนที่มีคำว่ารักรักเนี่ยจะเป็นคนรวย
มามาอยู่ใกล้อาจารย์ไว้
แม่อาจารย์สมรักแม่ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรัก
เข้าเส้น
แน่นเลย
เข้าเส้นเข้าทีมไหมครับอ่ะมาข้างตุ๊กกี้ฝั่งนี้เลย
อาจารย์อาจารย์ไปไหนแล้ว
เอาทีมคุณอยู่ไหนมาเย็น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  อันนี้ทีม ชัดเจนทีมคุณตุ๊กกี้คุณโซเฟียนี่คือทีมหนึ่งนะฮะ อาจารย์สมรักครับอาจารย์สม
อาจารย์สม
สมสมเสร็จสมเสร็จ
ใช่อาจารย์สมรักกับลูกศิษย์เพชรไทย
พี่ตั้งไปอยู่ทีมคุณกรมคุณโหน่งแล้วนะ
สบายใจแล้วทีม
สบายใจแล้ว
โซเฟียก็โซเฟีย
ทางด้านนี้ท่านเจ้าสัว
เจ้าสัวอะไรนะ เอากระเป๋ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
บอกแล้วบอกแล้วไง
จากนี้ไปจะเป็นการตรวจเช็คเฉพาะเงินสดเท่านั้นทีละทีมใครจะเข้าไปดูเป็นทีมแรก
ใคร
คนที่ก่อนเลย
มาเลยอาจารย์
มา
โอ้โหอย่าบอกนะไม่มีแต่ปากกากับช็อกอยู่เลย เหมือนไม่มีเงินเหมือนลูกศิษย์ฝากมือถือไว้เต็มเลย
ตรวจสอบ นี่นี่
เฮ้ยเออ เออก็ยังเชื่อหน่อยโอ้ยมีก๊อกหนึ่งมีก๊อก โอ้โหย อุ้ย ปึกหมื่นหนึ่งปึกนี่สองหมื่นนี่ไม่ใช้แบงค์ย่อยเลยเหรอ สองหมื่นนะอันนี้
โอ้นี่มันเป็นล้านเลยเนี่ย
นานมาก
แต่พอตังค์เยอะเงียบกันเลยนะ ไม่ได้นับอ่ะอาจจะยืนคุยกันไม่ได้นับแล้ว
ไอ้ปึกสามหมื่นออกมาทางนี้ฝั่งฝั่งนี้ดิ อย่าให้รู้นะว่ารับเงินเดือนแทนเพื่อนมา
เอาละออกมาแล้วโอ้โห โอ้โหไหลเลยสุดไปหมดแล้วดูละตอนนี้
การแม่เยี่ยมจริงเลย
ต่อไปทีที่สองใครครับ
ขอผมได้ไหมได้ไหมผมเอง ผมอยากกลับไว
เชิญเชิญ
ยังไม่ทันไรเลยขอบอกรายการเลิกขอสองร้อยได้ไหม เอาเลยพี่ศรีเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ยังไม่ทันอะไรเลย
โอเคคุณอย่าเอามาใกล้ๆ โอเคทุกคนเข้ามา
เฮ้ย บอกแล้วบอกแล้วไง
โอ้โห
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ ถามว่าทุกคนมีไหมแบบนี้มีไหม
บอก ผ้าขลิ้วห่อทอง
นับนานกันนะ
หมดหรือยัง นี่แอบเงินเมียสามหมื่นเลยเนี่ย
ดูแล้วไม่น่าถึงแปดสิบอ่ะ แหมปลอม รู้หมดเลย
ขอโทษนะครับแบงค์พันน่ะมันนับง่าย
มาแล้วเรียบร้อย ตอนเข้าไปอย่างหนึ่งออกมาอีกอย่างเลยครับ
อะไรนะ
บุคลิกเปลี่ยนไปเลยทีมที่สามเลยครับ
โซเฟียโซเฟียเดี๋ยวเจอโซดาหน่อย
พี่ตั๊กนะ
เชิญเลยครับ
แล้วข้างในก็เละมากเลย
ตายเพราะขนาดนี้ไม่กลัวโจรปล้นเหรอครับ ทุกซอกทุกมุมมีหมดเลย
มีหลายซอกเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
คนมันก็ชอบพก
แอบเงินเก่งมากเลย
นี่แสดงว่าหมดก๊อกหนึ่งมีก๊อกสอง
นี่นี่แค่กระเป๋านอกนะ
เดี๋ยว
เออ
แกเป็นคนประหยัด
กระเป๋าข้างในเลยอ่ะ
ลูกชิ้นแกยังเอาไม้ลูกชิ้นเก็บไว้เลย
เฮ้ยพี่พี่ตั๊กอันตรายอันตรายนะพกตังค์เงี้ยรู้ป่ะขับรถ ขับรถคนเดียวที่พี่อันตราย อันตรายมาก พี่เอามาทำไมเนี่ย
อะไร
เอาไว้ป้องกันตัวเอาไว้ป้องกันตัวเขาพกเงินเยอะ
พวกเราสบายใจแล้วกรม
ขอเวลาหน่อยนะครับขอเวลาหน่อยนะฮะนับก่อนนับก่อน
โอ้โห
สบายใจแล้วพวกเรา
แล้วล่ะ พอแล้วพอแล้วไม่ต้องค้นแล้วล่ะได้ไง
ขอเงียบนิดนึงครับ ขอเงียบขอเงียบนิดนึงฮะ ขอเงียบนิดนึงครับ กรมช่วยนับหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเอาเอาให้หมดดิเอาให้หมด
งงง
ฮะ
งงเอาไอ้ไอ้กระดาษนั้นมามามาตีกับไม้เหรอกระดาษ
เอาค้นให้ทุกกระเป๋าอะเนี่ย
ใช่
มีหลายกระเป๋า
แต่ค่อยสมฐานะหน่อย
สุดท้าย
ชักใจไม่ดีแล้วครูอาจารย์
โอ้โห
คุณโซฟาเลีย
เอาอีกเอาอีก
อะไรโอ้โห
นี่แหละโซเฟียลา
บัดนี้ได้รับทราบหมดแล้วว่าผู้ใดมีฐานะในขณะนี้ด้วยเงินสดเท่าไหร่ใครปรารถนาอยากจะเปลี่ยนไหมครับ
มีครับมีครับ
อย่ารีบร้อนเกินไปใจเย็น
ๆไปเถอะ
ไปแล้ว
ไปตามยถากรรมเลย
ลากมาแล้วครับไปลากปีกับใครครับ
นำที่ขอ
อาจารย์ก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ อยู่ชลบุรีอยู่ต่างจังหวัดจะไม่เปลี่ยนเลยครับผม
นี่นักดนตรีมีอาชีพอยู่ทุกวันทำงานทุกวัน
เป็นข้าราชการประจำเงินเดือนก็น้อยนิดใช่ไหมครับนั่นไงจะมาเปลี่ยนอะไรครับผม
นั่นแหละเงินเดือนน้อยนิดแต่ถ้าอาจารย์เขาสะสม
ใช่
อันนี้เงินเยอะแต่มันไม่มีสะสม
คนอื่นนะพี่กั๊กนู่นนู่นนู่นเปลี่ยนแล้วเนี่ยเออ
ยั่วหน้าดู ยั่วหน้าดู ตกลงยังไงฮะคุณชูศรี
ขอเปลี่ยนฮะ
คิดก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อาจารย์ได้เลยครับ
อาจารย์
ไปแล้ว
ต้องยอมต้องยอม
ไปแล้วครับ
ไอ้เซ็ต
โอเค
พอใจครับ
ไปดูครับว่าคุณได้อะไรมา
ทรัพย์สินทั้งหมดเคเข้าเป้าเข้าเป้า
มามามาโอเคโอเคโอเค
ดิ้นแล้วดิ้นดิ้น
ทีม
แล้วงอนแล้วงอน ไม่ยอม
เอ๊บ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 
ไว้อย่าเสียใจอย่าเสียใจ
ทีมต่อไปใครปรารถนาจะเปลี่ยนจะใช้สิทธิ์ครับ
ระดับเราไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้ง
โอ้น่าเปลี่ยนมากๆ
เขาเปลี่ยนมาเยอะป่ะ
ใครจะโง่ทำไมต้องบอก
เชิญเลยครับเชิญเลยครับโซเฟียครับเชิญเลยครับ
เชิญครับเปลี่ยนแล้วครับ
ลางร้ายเลยจับให้นักดนตรี
ตุ๊กกี้
มันนะ
อ่ะมา
โอ้โห
เย้
เอ้
ขอเปลี่ยนค่ะ
ขอเปลี่ยนเลย
ไม่มีใครมั่นใจในตัวนี้เลย
โอ้พี่ตั๊ก
ถ้าเปลี่ยนแล้วถึงจะได้ดู
มีอยู่สองกรณีที่ไม่อยากให้ใครดูกระเป๋าคือหนึ่ง ไม่มีเลย
สอง
สอง มีเยอะ แต่พฤติกรรมพี่ตั๊กเหมือน ไม่มีเลย
อ่า
เปลี่ยนอาจารย์ค่ะ
โอ้โห
มาเปลี่ยนกระเป๋า
ของของเราแท้
เอออะไรของเท่งหวะ
เอาละหยุดนะยังไม่รู้
คุณปัญญาทำไมดิฉันล่อนเล่ไปหลายคนอย่างนี้
เดี๋ยวได้ดูเปิดออกมา
พี่ตั๊กไม่ล่อนเล่ละอยู่นี่แหละ
ไอ้นี่มันอาจจะเป็นกลลวง ไอ้นี่อาจจะเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง ผมไม่ขอเปลี่ยน เดี๋ยว ผมขอดูทรัพย์สินไหม
ได้
ทำไมอ่ะ
ทุกคนก็ปรารถนาของตัวเองหมดแล้วเรียบร้อยเฉลยใครมีสูงสุด
ถามผมเหรอ
ดูดูคุณก่อนเลยดีกว่า
เอาไปก็ดูดิ พกมาหาป้าพกมาเท่านี้ตังค์อ่ะ
มามาอย่าพูดอย่างนั้น อย่าพูดอย่างนั้น
ถือไว้เลยเปิดออกมา
เป็นหัวหน้านักดนตรีด้วย
โอ้โห พกมาได้เท่าไหร่นะ
พันเจ็ด
โอ้ ต่อไปใครเปิดมาคุณโซเฟียแล้วนะครับ
หนึ่งของคุณโซเฟีย
สองพัน
สองพันเองพี่ตั๊กสองพันเอง
เอ้ามาอาจารย์ถ้าอาจารย์น้อยกว่าก็ลุ้นพี่ตั๊กละ
สอง
ถ้าพี่ตั๊กสองหมื่นห้าชนะ
ตั๊กผมไม่กลัวพี่
ใช่แล้วพี่
คะแนนเดี๋ยวนี้ได้แล้วล่ะ
ไม่เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดพวงมาลัยบางทีไปแก้มาขายมันเคาะกระจกแล้วปืนจี้นะนะพี่
โอ้ใช่ใช่
นี่นะ
มาดูพี่ตั๊กแล้วครับ
ฟังผมพูดนะ ชีวิตยังมีค่า
พี่ตั๊กมีอยู่ห้าสิบบาทอะ
ขอขอแก้ตัว
มันแก้หลักฐานทนโทษพี่ตั๊ก ทั้งกระเป๋ามีห้าสิบบาท
ค่าทางด่วนบางปะอินยังไม่พอเลย
เผื่อขับรถไปตะปูไปตำยงตำยางพี่ตั๊กตายเลยเนี่ย ห้าสิบบาทพี่ตั๊กตาย
มันก็ไม่ตำหรอก
ชีวิต ชีวิตเองยังมีค่ากับคนบางคน
จบกันชื่อเสียงที่สร้างมา
ตกลงนี่น้อยที่สุดพี่ตั๊ก ออกมา นักดนตรี
ครับ
มาคุณโซเฟีย และผู้ชนะครับนี่คุณครูสมรักครับ ตกลงคุณปุยฝ้ายก็
นะคะได้เป็นหนึ่งคะแนนในรอบนี้ อ้าวไปต่อกันที่ตู้มหาสมบัติกับกาแฟบอดี้ไอซ์คอฟฟี่ค่ะ